เศษ 96 ส่วน 2568 จุติรักพลิกชะตาร้ายเล่ม 6 แรงเอสอู่เจ้าขึ้นเป็นฮ่องเต้หญิงใช้งานไหลวินเฉินสังหารผู้ต่อต้านทำให้ขุนนางและเชื้อพระวงศ์มากมายต้องโทษรวมถึงเผยจี้อันและตระกูลเผยเดือดร้อนถึงกู้หมิงเคอ ทำให้หลี่เจาเกอต้องออกแรงช่วยเหลืออู่เจ้ารับบุรุษบำเรอตระกูลจางสองคนต่างเข้ามาก่อกวนราชสำนักให้ยุ่งเหยิงอีกทั้งมีปีศาจร้ายทำให้หลี่เจาเกอฝันเห็นอดีตของกู้หมิงเคอ และยังทำให้ผู้คนมากมายตกอยู่ในห้วงฝันจนสุดท้ายเผยจี้อันระลึกชาติได้ทราบว่าตนเองเป็นเทพดาราจุติลงมาและทราบว่ากู้หมิงเคอเป็นเป่ยเฉินเทียนจุน เนื้อเรื่องยังคงสนุกตื่นเต้นผสมผสานการสืบคดีภูตผีการต่อสู้ช่วงชิงทางการเมืองและเรื่องราวความรักของหญิงสาวที่ยากจะวางลงที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวทำให้อ่านเพลิดเพลินไปด้วยสำนวนภาษาที่แปลและขัดเกลามาอย่างดีเหมาะกับยุคสมัย สนุกเพลินจนลืมเวลาครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เทียนโฮ่ไทเฮาแม่นางเอกได้ปลดหลี่ไหว น้องชายนางเอกจากตำแหน่งฮ่องเต้แล้วตั้งตนเป็นอู่เจ้าฮ่องเต้หญิงใช้งานไหลวินเฉินขุนนางกังฉิน กล่าวร้ายตระกูลชนชั้นสูงมากมายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อกบฏ เพื่อริดรอนกลุ่มอำนาจที่ต่อต้านทำให้เผยจี้อันเทพดาราทันหลางที่ลงมาสะสมบุญและตระกูลเผยโดนจับเข้าคุกด้วยหลี่เจาเกอ นางเอกองค์หญิงใหญ่ที่เกิดจากอู่เจ้าที่มีความทรงจำจากชาติก่อนออกแรงช่วยเหลือตระกูลเผยเพราะไม่อยากให้กู้หมิงเคอพระเอกสามีนางเอกฉินเคอเป่ยเฉินเทียนจุนที่ลงมาคุ้มครองเผยจี้อัน ที่เป็นบุตรหลานตระกูลเผยต้องเดือดร้อนไปด้วยการเอาตัวเผยจี้อันกับพ่อมาขังที่กองสืบคดีปีศาจแทนในข้อหาเกี่ยวข้องกับนกชงหมิงหายไป เพื่อช่วยทั้งสองหลี่เจาเกยยังตามหานกชงหมิงไม่พบ ยิ่งทำให้ไหลวินเฉินจับผู้คนจนกู้หมิงเคอเตือนเธออย่าได้เชื่อในสิ่งที่เห็นจนหลี่เจาเกอฉุกใจคิดได้ถึงในวังมีไก่อัปลักษณ์อยู่ตัวหนึ่งจึงเดาได้ว่ามันคือนกฉงหมิง พอจับมันมารอให้ผ่านช่วงผลัดขนจนขนงอกออกมาสวยงาม เช่นเดิม จึงนำไปถวายอู่เจ้าทำให้การจับขุนนางยุติลงเหล่าขุนนางมากมาย ถูกเนรเทศออกไปจากเมืองหลวง รวมถึงเผยจี้อันและบิดาต้องไปอยู่ยังเมืองชายแดน ทั้งสอง จึงต้องออกเดินทางไปหลี่ฉังเล่อ น้องสาวนางเอกที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับอู่หยวนชิ่ง เว่ยอ๋อง ที่เป็นหลานอู่เจ้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวรับชายบำเรอ จนสุดท้ายเพื่อช่วยให้หลี่ไหคืนบัลลังก์ จึงส่งจางเยี่ยนจือ พี่ชาย กับจางเยี่ยนชาง น้องชาย ไปเป็นชายบำเรออู่เจ้าเพื่อเป็นสายให้ตน ซึ่งอู่เจ้าก็โปรดปรานทั้งสองเป็นอย่างยิ่งพอจางเยี่ยนชางบ่นว่า ร้อน อู่เจ้าถึงกับแปรพระราชฐานไปตำหนักตากอากาศทำให้หลี่เจาเกอกับกู้หมิงเคอและเหล่าขุนนางต้องติดตามไปด้วย พอจางเยี่ยนจือได้เห็นหลี่เจาเกอถึงกับหลงไหลเธอ แต่ก็ยอมรับว่า มีแต่กู้หมิงเคอเท่านั้นที่คู่ควรกับเธอราวกับเทพเซียน แต่ในระหว่างงานเลี้ยงหลี่เจาเกอกับเผลอนอนหลับซบกู้หมิงเคอทำให้เขาต้องหลับไปกับเธอ โดยมีกลีบดอกไม้สีม่วงที่มีไอปีศาจโปรยปราย หลี่เจาเกอฝันเห็นอดีตของกู้หมิงเคอในสมัยราชวงศ์ขุย เขาที่เป็นองค์ชายรอง ซึ่งเป็นฝาแฝดกับองค์ชายใหญ่ ในตอนแรกถูกซ่อนตัวไม่ให้ใครรับรู้ก่อนจะได้รับการเลี้ยงดู เพื่อเป็นตัวแทนขององค์ชายใหญ่ได้รับการสั่งสอนทั้งตำราและวรยุทธ์ก่อนเขาจะนำทัพออกรบชนะศึกจนได้รับสมญายุทธเทพสร้างชื่อเสียงให้องค์ชายใหญ่ได้รับการยกย่องแล้วถูกเรียกตัวกลับวัง แต่ก่อนเธอจะเห็นฉากจบของเรื่องราวกับถูกกู้หมิงเคอปลุกด้วยการจูบจนหลี่เจาเกอตกใจกู้หมิงเคอจึงบอกว่าที่ตำหนักแห่งนี้เคยเป็นศาลเจ้าเก่าที่มีปีศาจเมิ่งเหยียน ซึ่งมีอำนาจทำนายอนาคตและความฝันถูกฝังอยู่ โดยจะทำให้เห็นถึงคนรักต้องประสบกับชะตากรรมจนสุดท้ายต้องยอมเสียสละตัวเองจนตายแทน วิธีที่จะปลุกมีอยู่สองอย่างคือ 1. ให้คนที่รักมาสัมผัสกับ 2. สังหารปีศาจเสีย กู้หมิงเคอจึงเลือกจูบเธอเพื่อปลุกเธอให้ไปสังหารเมิ่งเหยียน หลี่ฉังเล่อฝันเห็นเผยจี้อันที่ต้องไปชายแดน พบกับความยากลำบาก เธอคิดช่วยเหลือแต่กลับถูกหลี่เจาเกอบุกเข้ามาจัดการเมิ่งเหยียนไปก่อน แต่เมิ่งเหยียนที่จัดการไปกลับไม่ใช่ร่างหลัก จึงต้องไปตามหามันต่อจางเยี่ยนจือ ได้ฝันเห็นอดีตชาติที่แล้วของหลี่เจาเกอ ซึ่งเธอต้องพลัดพรากจากครอบครัวตั้งแต่เด็ก รับการเลี้ยงดูอย่างยากลำบาก จนสุดท้ายกลับถึงเมืองหลวง แต่งงานกับเผยจี้อันและได้กลายเป็นฮ่องเต้ ก่อนจะถูกเผยจี้อันฆ่าตายด้วยกัน เขาคิดจะเอ่ยปากช่วยเหลือเพื่อเปลี่ยนชะตากรรมเธอ ก่อนเมิ่งเหยียนโดนขับไล่ไปแล้วหลี่เจาเกอจึงปรากฏตัวมาสังหารมันเพื่อช่วยทุกคน แต่จางเยี่ยนจือกับรู้สึกได้ว่า คนที่ช่วยเขาไว้ก่อนหลี่เจาเกอจะมาคือกู้หมิงเคอจึงยิ่งรู้สึกตนเทียบอีกฝ่ายไม่ได้ หูเจ้าที่ทราบเรื่องเมิ่งเหยียนอาละวาดจึงกลับเมืองหลวง ปล่อยให้หลี่เจาเกอกับกู้หมิงเคอต้องอยู่ขุดกระดูกมากมาย ที่ถูกฝังอยู่ขึ้นมาจัดการเป็นเวลา3 เดือนกว่าจะเสร็จสิ้นจึงกลับเมืองหลวงอู่หยวนเซียว เหลียงอ๋อง พี่ชายอู่หยวนชิ่ง อยากเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไป จึงให้เหล่าขุนนางที่สนับสนุนตนช่วยกดดันอู่เจ้า ให้ตั้งตนเองเป็นรัชทายาท พอหลี่ฉังเล่อทราบเรื่องจึงมีอะไรกับจางเยี่ยนชาง เพื่อให้ช่วยเป่าหูอู่เจ้าตั้งหลี่ไอเป็นรัชทายาท ซึ่งจางเยี่ยนชางก็ตกลงร่วมมือด้วย จึงปรึกษากับจางเยี่ยนจือ พอถึงเวลาจางเยี่ยนจือได้ทูลขอกลับไปทำบุญให้กับพ่อแม่ที่จากไป ส่วนอาหญิงแม้จะมีบุญคุณ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องให้ตนทำบุญให้ เพราะเป็นหน้าที่บุตรของอาหญิง ทำให้อู่เจ้าที่ลังเลเรื่องตั้งรัชทายาทกับยอมให้หลี่ไหวย้ายกลับมาอยู่ในตำหนักรัชทายาท แม้จะยังไม่มีการแต่งตั้งตำแหน่งรัชทายาทให้ แต่ก็ทำให้คนเริ่มคาดเดาบางอย่างได้ ตระกูลจางฉวยโอกาสที่จางเยี่ยนจือ กับจางเยี่ยนชาง เป็นที่โปรดปรานของอู่เจ้า จึงวางอำนาจบาดใหญ่ริบที่ดินชาวบ้านมาเป็นของตนเอง จนชาวบ้านมากมายเดือดร้อนพอจวนตระกูลจางขึ้นบ้านใหม่กับมีคนมาเขียนประตูด่าทอถึง7 วัน แต่กลับไม่สามารถจับคนร้ายได้ จนเชื่อว่าเป็นฝีมือภูตผี จางเยี่ยนจือที่อยากฉวยโอกาสใกล้ชิดกับหลี่เจาเกอ จึงขออู่เจ้าให้หลี่เจาเกอต้องมาสืบคดีทำให้เธอไม่สามารถปฏิเสธได้พอกู้หมิงเคอทราบว่าหลี่เจาเกอไปสืบคดีที่ตระกูลจางเขาที่เดาความคิดจางเยี่ยนจือออกจึงรีบตามไปทันที และก็พบจางเยี่ยนจือพยายามหาโอกาสเข้าหาหลี่เจาเกอเขาจึงเข้าไปขวางและร่วมสืบคดีด้วยในฐานะของศาลต้าหลี่หลี่เจาเกอที่สืบคดีจึงสงสัยคนทำสวนคนตรวจผลัดแม่ครัวแต่ทั้งสาม กับมีปัจจัยบางอย่างที่ไม่สามารถลงมือได้พอไปถามชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามก็ไม่มีใครเห็นว่ามาเขียนเมื่อไหร่หลี่เจาเกอจึงออกไปหมู่บ้านที่นอกเมืองเพื่อสืบหาประวัติของคนทำสวนในวันรุ่งขึ้น ส่วนกู้หมิงเคอพอรู้ว่าเธอไม่ได้ไปตระกูลจางเขาจึงวางใจปล่อยให้เธอไปตามลำพังหลี่เจาเกอไปสืบคดีทำให้ทราบความสัมพันธ์ของคนทำสวนมีอาทำงานอยู่ที่จวนตระกูลจาง ซึ่งย่าของคนทำสวนถูกตระกูลจางบังคับซื้อที่นาไปสุดท้ายย่าถูกทำร้ายขาหักจนเสียชีวิตเขาจึงขอให้อาพาไปทำงานที่ตระกูลจางแต่กลับไม่มีใครรู้จักคนตรวจยามกับแม่ครัวพอหลี่เจาเกอกลับเข้าเมืองหลวงกับพบไหลวินเฉินกำลังลงโทษคนทำสวนด้วยโทษรัดนิ้วเพื่อให้สารภาพหลี่เจาเกอจึงออกหน้าขัดขวางแต่ไหลวินเฉินคิดว่า ตนเป็นคนที่อู่เจ้าไว้ใจ จึงยั่วยุหลี่เจาเกออย่างไม่ไว้หน้าและจงใจหาเรื่องเธอจนหลี่เจาเกอจะจัดการอีกฝ่ายแต่กู้หมิงเคอกับปะเชียนเฮอจอมโจรลูกน้องนางเอกมาห้ามไว้ ทำให้หลี่เจาเกอพยายามระงับความโกรธแต่ไหลวินเฉินยังยั่วยุไม่หยุดจะลงโทษคนทำสวนให้ได้สุดท้ายหลี่เจาเกอเตะต่อยไหลวินเฉินจนล้มชาวบ้านที่เห็นจึงเข้ามารุมประชาทัณฑ์ตาม ทั้งตระกูลจางก็โดนชาวบ้านทำลายกำแพงและขโมยข้าวของไป จนเรื่องไปถึงอู่เจ้าอู่เจ้าได้ทราบเรื่องจึงเรียกให้หลี่เจาเกออธิบายพอได้ฟังความจริงอู่เจ้าคิดปกป้องไหลวินเฉินที่เป็นเหมือนดาบของนาง จนสุดท้ายกู้หมิงเคอบอกว่าบาดแผลส่วนมากของไหลวินเฉินมาจากชาวบ้านทำให้อู่เจ้าตระหนักถึงปัญหาการวางอำนาจของไหลวินเฉินส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของนางจนสุดท้ายสั่งประหารไหลวินเฉิน ท่ามกลางขุนนางมากมายที่โกรธแค้นไหลวินเฉินต่างพากันสนับสนุนทำให้หลี่ฉังเล่อและทุกคนตระหนักถึงอำนาจของหลี่เจาเกอกับกู้หมิงเคอยิ่งหลี่ฉังเล่อได้รับรายงานจากจางเยี่ยนชางว่า อู่เจ้าอาจจะตั้งหลี่เจาเกอเป็นทายาทยิ่งตกใจเธอจึงร่วมมือกับตระกูลอู่วางยาให้ชายาเอกของอู่หยวนเซี่ยวตายแล้วทูลอู่เจ้าให้หลี่เจาเกอหย่ากับกู้หมิงเคอแต่งเป็นชายาเอกอู่หยวนเซี่ยว เพื่อลูกที่เกิดมาจะได้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากอู่เจ้าเพราะอิจฉาทั้งสองที่มีความรักต่อกันซึ่งอู่เจ้าก็เห็นด้วยหลี่เจาเกอที่เข้าไปสืบสวนคนทำสวนจนคนทำสวนรับสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือโดยตอนแรกทำกับอากันสองคนต่อมาคนตรวจเวร แม่ครัวและเพื่อนร่วมห้องนอนร่วมด้วยเพราะทุกคนต่างโดนตระกูลจางทำร้ายจนสิ้นเนื้อประดาตัวเหมือนกันแต่ในวันที่7เขาไม่มีโอกาสลงมือทำให้หลี่เจาเกอเดาได้ว่าคนที่เขียนข้อความในวันที่7คือชาวบ้านที่อยู่ด้านนอกที่โดนตระกูลจางรังแกเหมือนกันกู้หมิงเคอถูกอู่เจ้าเรียกเข้าเฝ้าเพื่อให้เขาหย่ากับหลี่เจาเกอและจะแต่งตั้งเขาเป็นรองเจ้ากรมอาญาแต่กู้หมิงเคอปฏิเสธและเชื่อว่า หลี่เจาเกอจะปฏิเสธเช่นกันพอหลี่เจาเกอเข้าเฝ้าอู่เจ้าบอกให้เธอหย่ากับกู้หมิงเคอและแต่งกับอู่หยวนเซี่ยวเพื่อลูกที่เกิดมาจะได้เป็นฮ่องเต้แล้วหลี่เจาเกอก็จะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้แทนเหมือนกับนาง แต่หลี่เจาเกอปฏิเสธและเธอก็เชื่อว่ากู้หมิงเคอก็ปฏิเสธเช่นกัน ก่อนจะออกจากวังไปพบกู้หมิงเคอที่รออยู่ที่ตำหนักพร้อมทั้งตัดสินใจจะใช้เวลาช่วงวันปีใหม่เดินทางกลับไปเจี้ยนหนานที่หลี่เจาเกอรู้สึกเป็นเหมือนบ้านมากกว่าเมืองหลวงพอถึงเวลาสรุปคดีหลี่เจาเกอจึงบอกว่า เป็นฝีมือของปีศาจไร้นามก่อนจะมีชาวบ้านมากมายที่ได้รับป้ายหยกของหลี่เจาเกอตอนไปสืบข่าวคนทำสวนได้เข้าเมืองเอาจดหมายร้องเรียนมาส่งที่ตู้ร้องเรียนที่อู่เจ้าตั้งไว้ ทำให้อู่เจ้าทราบถึงความชั่วร้ายของตระกูลจาง จางเยี่ยนจือจึงออกหน้าบอกว่าเป็นบ่าวไพร่ทำไปโดยพลการอู่เจ้าจึงสั่งให้ตระกูลจางลงโทษบ่าวไพร่และชดใช้ค่าเสียหายให้กับชาวบ้านคืนกินเลี้ยงวันสิ้นปี หลี่เจาเกอกับกู้หมิงเคอเลือกที่จะไม่เข้าร่วมงาน เพื่อไปสำรวจดูชาวบ้านที่โดนตระกูลจางรังแก หลี่ฉังเล่อที่เดาได้ว่า หลี่เจาเกอกับกู้หมิงเคอน่าจะปฏิเสธการหย่าทำให้เธอไม่พอใจและอิจฉาทั้งสองที่รักกัน จึงยุยงอู่เจ้าให้ไม่พอใจที่ทั้งสองที่ไม่มาร่วมงานเลี้ยงแต่อู่เจ้ากับตัดบทไป แต่ก็ทำให้รู้ว่า ระหว่างอู่เจ้ากับพวกหลี่เจาเกอมีระยะห่างเกิดขึ้น พอกลับถึงจวนกู้หมิง เคอได้พบเผยจี้อันลอบเข้ามาหา เพราะเผยจี้อันที่ได้รับผลกระทบจากมีคนฝันถึงเขาจากเมิ่งเหยียน จนเผยจี้อันได้รับรู้ว่า ตัวเขาถูกลิขิตมาให้ช่วยเหลือหลี่ไหวยึดอำนาจคืนจากเทียนโฮ่จนสำเร็จ แล้วได้แต่งงานกับหลี่ฉังเล่อ มีเพียงแต่การที่เขารักหลี่เจาเกอเป็นสิ่งที่แตกต่างออกไป จนสุดท้ายเขาสามารถจดจำได้ว่า ตัวจริงของเขาคือเทพดาราทันหลาง จึงมายืนยันความจริงกับกู้หมิงเคอที่เป็นเป่ยเฉินเทียนจุนว่า ทำไมจึงลงมาช่วยเหลือเขา กู้หมิงเคอจึงบอกให้เขาที่พ้นบ่วงกรรมแล้ว กลับขึ้นสวรรค์จะทราบคำตอบเอง จึงให้เขารีบกลับขึ้นไป แต่เผยจี้อันกับถามกู้หมิงเคอที่แต่งงานกับหลี่เจาเกอ ไม่กลัวผิดกฎสวรรค์หรือ กู้หมิงเคอที่ยังไม่ตอบอะไรก็ให้เผยจี้อันไป เพราะหลี่เจาเกอกำลังเข้ามาในห้อง องค์หญิงอี้อัน ลูกสาวคนโตฮ่องเต้ที่เกิดจากเซียวซูเฟ ที่ถูกเนรเทศได้สังหารสามี แล้วติดตามนักพรตมาพบกับหลี่สวี อู่อ๋อง พี่ชายอี้อันที่เกิดจากเซียวซูเฟเช่นกัน ที่เจียงหนานก่อนได้พบบุรุษสวมหน้ากากฉินเหวย ซึ่งเป็นหัวหน้าเหล่านักพรต ซึ่งหลี่สวีกับฉินเหวยได้วางแผนร่วมกันก่อกบฏ ชิงบัลลังก์จากอู่เจ้า ถ้าทำการสำเร็จหลี่สวีจะเป็นฮ่องเต้และตั้งฉินเหวยเป็นอาจารย์ของแคว้น